สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะ กับ Teacher Orawan เหมือนเดิม ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องสมบัติของเลขยกกำลังไป เริ่มแรก Teacher ขอทบทวนก่อนว่า สูตรที่เราเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วสมบัติแรกก็คือ a ยกกำลังศูนย์จะเท่ากับหนึ่งเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์จำนวนใดแล้วแต่นะคะ ที่ยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ ต่อไปสมบัติที่สอง teacher มี a กำลังลบ n Teacher สามารถเปลี่ยนเลขชี้กำลังที่ติดลบให้เป็นบวกโดยการเขียนรูปเศษส่วนคือหนึ่งส่วน a กำลัง n เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ สมบัติข้อที่สาม เลขชี้กำลังที่มีฐานเหมือนกัน a กำลัง m คูณกับ a กำลัง n ให้นักเรียนเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันกลายเป็น a กำลัง m บวก n สมบัติข้อที่สี่ a กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เลขชี้กำลังซ้อนกันแบบนี้นักเรียนสามารถคูณกระจายกลายเป็น a ยกกำลัง m คูณ n สมบัติข้อที่ห้า a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n Teacher สามารถกระจายยกกำลัง n เข้าไปในวงเล็บกลายเป็น a กำลัง n คูณกับ b กำลัง n สมบัติข้อที่หก a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n Teacher กระจายเข้าไปกลายเป็น a ยกกำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n สมบัติข้อสุดท้าย การเขียนในรูปเศษส่วนก็คือการหารนั่นเอง a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n ให้เอาเลขชี้กำลังไปลบกลายเป็น a กำลัง m ลบ n อ่ะจากสมบัติเรื่องเลขกำลังวันนี้นะคะ เราจะขึ้นเรื่องรากที่ n ของจำนวนจริง รากที่ n ของจำนวนจริงบทนิยามมีอยู่ว่าให้ x y เป็นจำนวนจริงแล้ว y เป็นรากที่สองของ x ก็ต่อเมื่อ y กำลังสองเท่ากับ x สมบัติที่นักเรียนต้องรู้เพิ่มเติมนะคะ รากที่สองของจำนวนจริงจะแทนด้วยสัญลักษณ์อันนี้ สัญลักษณ์อันนี้นะคะ คือรากที่สองหรือเรียกว่าเครื่องหมายกรณ กรณที่สองหรือรากที่สอง ถ้าเป็นรากอื่นๆ เช่น รากที่สามจะมีเลขสามกำกับไว้ด้านหน้า รากที่สี่ก็มีเลขสี่ รากที่ห้าก็มีเลขห้ากำกับไว้ด้านหน้า รากที่สองหรือกรณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าสัญลักษณ์เฉยๆแบบนี้ขีดแบบนี้ก็คือหมายถึงรากที่สองนั่นเอง ต่อมารากที่สองนะคะ teacher บอกเสมอว่าถ้าโจทย์ถามหารากที่สองจะมีสองคำตอบเสมอก็คือรากที่เป็นบวกและรากที่เป็นลบกรณีที่ x มากกว่าศูนย์ x ก็คือค่าที่อยู่ใน square root เนี่ยมากกว่าศูนย์จะมีสองรากก็คือรากที่เป็นบวกและรากที่เป็นลบ แต่เมื่อ x เท่ากับศูนย์จะมีแค่จำนวนเดียวก็คือศูนย์รากที่ศูนย์เท่ากับศูนย์ดังนั้นเหลือคำตอบเดียวก็คือศูนย์และกรณีสุดท้ายเมื่อ x น้อยกว่าศูนย์ จะไม่มีรากที่สองของ x ที่เป็นจำนวนจริง เพราะ teacher ย้ำเสมอว่าด้านใน square root ติดลบไม่ได้นะคะ ต่อไป เรามาดูตัวอย่าง โจทย์ดีกว่าว่าถ้ามันเป็นโจทย์จะอยู่ในรูปแบบไหน ถ้าโจทย์ตัวอย่างเช่น รากที่สองของสิบหกคือจำนวนจริงใด teacher ก็หาได้สองรากคือรากที่เป็นบวกและรากที่เป็นลบก็คือ square root สิบหกและลบ square root สิบหกนั่นเอง ซึ่งการจะถอดรากที่สองก็ต้องจัดในรูปของกำลังสอง ซึ่งสิบหกคือสี่กำลังสองถอด root เหลือสี่ เช่นเดียวกันสิบหกตัวนี้ก็คือสี่กำลังสองถอด root เหลือสี่ แต่ด้านหน้ามีเครื่องหมายลบก็ต้องกลายเป็นลบสี่นั่นเอง ซึ่งในทำนองเดียวกัน teacher จะพูดกลับไปอีกหนึ่งอย่างว่า ดังนั้นสี่ก็เป็นรากที่สองของสิบหก เพราะว่าสี่กำลังสองก็เท่ากับสิบหก เช่นเดียวกันลบสี่ก็เป็นรากที่สองของสิบหก เพราะลบสี่ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับสิบหก ลบสี่คูณลบสี่ลบเจอลบสมบัติของจำนวนเต็มจะกลายเป็นบวกก็คือสิบหกนั่นเอง มันก็คือที่มาว่าทำไมมันถึงต้องมีสองคำตอบ เพราะทั้งจำนวนที่เต็มบวกและเต็มลบเนี่ย ยกกำลังสองแล้วก็จะได้ค่าจำนวนนั้นนั่นเอง อ่าดูตัวอย่างถัดไปจงหารากที่สองของยี่สิบห้า รากที่สองของยี่สิบห้าอะไรยกกำลังสองได้ยี่สิบห้าก็คือมีห้ากำลังสองและลบห้ากำลังสองดังนั้นรากที่สองของยี่สิบห้าก็คือห้าและลบห้า เช่นเดียวกันถ้าอยู่ในรูปเศษส่วนจงหารากที่สองของหนึ่งส่วนเก้า teacher ก็หาจำนวนที่จำนวนใดยกกำลังสองได้เท่ากับหนึ่งส่วนเก้าก็คือหนึ่งส่วนสามกำลังสองและลบหนึ่งส่วนสามกำลังสองเพราะหนึ่งส่วนสามคูณกับหนึ่งส่วนสามกลายเป็นหนึ่งส่วนเก้าลบหนึ่งส่วนสามคูณกับลบหนึ่งส่วนสามลบเจอลบเป็นบวกก็ได้หนึ่งส่วนเก้าเช่นเดียวกันดังนั้นรากที่สองก็คือหนึ่งส่วนสามและลบหนึ่งส่วนสามนั่นเอง ตัวอย่างที่สามจงหารากที่สองของสองอะไรยกกำลังสองได้สองมีไหมเอ่ย อ่าสองแค่ตัวเดียวไม่มีจำนวนใดที่ยกกำลังสองและได้สองดังนั้นคำตอบของเราจะต้องติด square root สองกับลบ square root สองนั่นเอง ตัวอย่างที่สี่จงหารากที่สองของสามอะไรยกกำลังสองและได้สามมีไหมคะ ไม่มีจำนวนจริงใดยกกำลังสองได้สามแต่ teacher ก็สามารถใส่ square root เข้าไปกลายเป็น square root สามกำลังสอง เท่ากับสามและลบ square root สามทั้งหมดกำลังสองก็เท่ากับสามเช่นเดียวกัน ดังนั้นรากที่สองของสามก็คือ square root สามและลบ square root สามนั่นเอง อ่ะ ลองพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ห้าเป็นรากที่สองของยี่สิบห้าหรือไม่เพราะเหตุใด คิดว่าเป็นหรือไม่คะ คำตอบก็คือห้าเป็นรากที่สองของ ยี่สิบห้า เพราะห้ากำลังสองมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเอง ตัวอย่างที่สอง ลบสิบห้าเป็นรากที่สองของสองร้อยยี่สิบห้าหรือไม่เพราะเหตุใด ลบสิบห้าเป็นรากที่สองของสองร้อยยี่สิบห้าใช่หรือไม่ ตอบว่า ลบสิบห้าเป็นรากที่สองของสองร้อยยี่สิบห้าเพราะลบสิบห้ากำลังสอง teacher บอกแล้วสมบัติของจำนวนเต็มลบสิบห้าคูณกับลบสิบห้าลบเจอลบเป็นบวกดังนั้นคำตอบคือสองร้อยยี่สิบห้านั่นเอง ต่อไปลบสองเป็นรากที่สามของแปดใช่หรือไม่ ลบสองไม่ได้เป็นรากที่สามของแปดเพราะลบสองกำลังสามถ้า teacher เอาลบสองคูณกันสามครั้งลบสองคูณลบสองคูณลบสองลบเจอลบเป็นบวกและบวกเจอลบยังกลายเป็นลบดังนั้นลบสอง ไม่เป็นรากที่สามของแปดนะคะลบสองจะเป็นรากที่สามของลบแปดนั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่สี่ ลบสองเป็นรากที่สี่ของสิบหก หรือไม่เพราะเหตุใด คิดว่าเป็นหรือไม่ ลบสองเป็นรากที่สี่ของสิบหกเพราะว่าลบสองกำลังสี่เท่ากับสิบหกถ้าเชื่อเอาลบสองคูณกันสี่ครั้งลบสองคูณลบสองเป็นสี่ สี่คูณลบสองเป็นลบแปดลบแปดคูณกับอีกลบสองลบเจอลบเป็นบวกสิบหกดังนั้นลบสองกำลังสี่มีค่าเท่ากับสิบหกลบสองก็เลยเป็นรากที่สี่ของสิบหกนั่นเอง ต่อไปนะคะทฤษฎีเกี่ยวกับรากที่ n ของจำนวนจริงนะคะ teacher แบ่งเป็นกรณีที่เป็นรากที่เป็นจำนวนคู่และรากที่เป็นจำนวนคี่นะคะกรณีแรกนะคะถ้า n คือจำนวนคู่ n ก็คือรากที่เป็นเลขคู่เช่นรากที่สองรากที่สี่รากที่หกนะคะ teacher แบ่งไว้สามกรณีคือกรณีถ้า a มากกว่าศูนย์ค่าใน square root มากกว่าศูนย์นะคะจะมีสองค่าก็คือรากที่เป็นบวกก็เขียนด้วย square root รากที่ n ของ a และรากที่เป็นลบก็คือลบรากที่ n ของ a กรณีถ้า a น้อยกว่าศูนย์จะไม่มีคำตอบหรือไม่มีจำนวนจริงที่เป็นรากที่ n ของ a เพราะย้ำเสมอนะคะว่าค่าที่อยู่ใน square root นั้นห้ามติดลบและกรณีที่สามคือ a เท่ากับศูนย์คำตอบก็คือศูนย์เลยเพราะ square root ศูนย์ก็เท่ากับศูนย์นั่นเอง ต่อมากรณีถ้า n คือจำนวนคี่เช่นรากที่สามรากที่ห้ารากที่เจ็ดรากที่เป็นจำนวนคี่นะคะแบ่งเป็นกรณีถ้า a มากกว่าศูนย์จะมีหนึ่งค่าก็คือจำนวนจริง รากที่เป็นจำนวนจริงบวกเพียงจำนวนเดียวก็คือเขียนแทนด้วยรากที่ n ของ a ก็คือ a จะเป็นค่าบวก และกรณีถ้า a น้อยกว่าศูนย์ ก็จะมีเพียงหนึ่งค่าเช่นเดียวกัน ก็คือรากที่เป็นจำนวนจริงลบเพียงหนึ่งค่าเขียนแทนด้วยรากที่ n ของ a เช่นเดียวกัน แต่ด้านในจะติดลบเพราะ a ของเราน้อยกว่าศูนย์นั่นเอง อันนี้ยกเว้นคือกรณีที่เป็น n จำนวนคี่ก็คือรากที่เป็นจำนวนคี่เช่นรากที่สาม รากที่ห้า รากที่เจ็ด อันเนี้ยค่าด้านในจะน้อยกว่าศูนย์ได้ และกรณีเมื่อ a เท่ากับศูนย์ ก็เช่นเดิมเลย รากที่ n ก็ต้องเท่ากับศูนย์ เพราะ square root ศูนย์ก็ได้ศูนย์นั่นเองค่ะ แยกสองแบบนี้ให้ออกนะคะ คือรากที่เป็นจำนวนคู่และรากที่เป็นจำนวนคี่นะคะ แบ่งเป็นอย่างละสามกรณี ต่อมานะคะ สมบัติทฤษฎีบทเกี่ยวกับรากที่ n ของจำนวนจริง สมบัติแรกนะคะ เมื่อ x และ y เป็นจำนวนจริง และ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่ง โดยที่ x y เป็นรากที่ n จะได้ว่า รากที่ n ของ x คูณกับรากที่ n ของ y teacher จะได้ว่าเอารากที่ n ของ x และ y ด้านตัวด้านในนะคะ มาคูณกันได้เลย และสมบัติที่สอง เมื่อ x y เป็นจำนวนจริง และ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่ง โดยที่ x y มีรากที่ n และ y ต้องไม่เท่ากับศูนย์ y ก็คือตัวส่วนด้านล่างต้องไม่เป็นศูนย์ รากที่ n ของ x ส่วนด้วยรากที่ n ของ y จะได้เท่ากับ square root n รากที่ n ของ x ส่วน y นั่นเองอ่า ต่อไปมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย เริ่มจากข้อหนึ่ง เขียน square root แบบนี้นะคะ ก็คือหมายถึงรากที่สอง รากที่สองของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เริ่มแรกที่เชือกกระจาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก่อน ซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกิดจาก ห้าคูณห้า เป็น ยี่สิบห้า และคูณห้า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่จะถอดรากที่สองได้ต้องจัดกำลังสอง ดังนั้นที่เชือกสนใจแค่ห้า แค่สองตัว ห้าคูณห้า เป็น ห้ากำลังสอง ถอดรูทเหลือห้าตัวหน้า และเหลืออีกหนึ่งตัวก็ติด square root ห้า ตัวอย่างถัดไปข้อที่สอง มีเลขสามกำกับตรงนี้อ่านว่ารากที่สามของแปด ดังนั้นจะถอดรากที่สามได้ต้องจัดในรูปของกำลังสาม ดังนั้นแปด teacher กระจายกลายเป็นสองคูณสองคูณสอง สองคูณกันสามครั้ง ซึ่งสองคูณกันสามครั้งคือสองกำลังสาม สามารถถอดรากที่สามของสามเหลือเท่ากับสองนั่นเองต่อมาตัวอย่างที่สามมีเลขสามกำกับไว้อ่านว่ารากที่สามของแปดสิบเอ็ด ซึ่งแปดสิบเอ็ด teacher กระจายกลายเป็นสามคูณสามเป็นเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด และยี่สิบเจ็ดคูณสามเป็นแปดสิบเอ็ด สามคูณกันสี่ครั้งเท่ากับแปดสิบเอ็ด แต่ตอนนี้จะถอดรากที่สาม teacher เลยสนใจแค่สามตัวแรก สามตัวแรกคือสามกำลังสาม ถอดรากที่สามกลายเป็นสามตัวหน้า และอีกหนึ่งตัวเหลือไว้ติดรากที่สามของสาม คำตอบข้อนี้ก็ได้เป็นสาม จำนวนเต็มด้านหน้าแล้วก็รากที่สามของสามนั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่สี่ รากที่ห้าของลบหนึ่ง ซึ่งลบหนึ่งหรือจำนวนที่มีค่าเท่ากับหนึ่งเนี่ยมีสมบัติอยู่ว่าหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณกันกี่ครั้งก็ได้ตัวมันเอง แต่ตอนนี้มีเครื่องหมายลบและรากที่ห้าดังนั้น teacher กระจายลบหนึ่งคูณกันห้าครั้ง กลายเป็นลบหนึ่งคูณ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 ลบหนึ่ง สมบัติของจำนวนเต็ม ลบเจอลบสองตัวหน้า ลบเจอลบเป็นบวก ลบเจอลบเป็นบวก และบวกมาเจอลบก็กลายเป็นลบ ดังนั้นลบหนึ่งคูณกันห้าครั้งกลายเป็นลบหนึ่งกำลังห้าก็ยังมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง ดังนั้นลบหนึ่งกำลังห้า teacher ถอด square root เหลือลบห้านั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่ห้า รากที่สามของลบหนึ่งพัน รากที่สามของลบหนึ่งพันซึ่งหนึ่งพัน teacher กระจายเป็นลบสิบคูณกันสามครั้ง สิบคูณสิบเป็นร้อย ร้อยคูณสิบก็กลายเป็นพัน ซึ่งสมบัติของจำนวนเต็ม teacher กระจายเป็นลบ ลบเจอลบเป็นบวก บวกเจอลบเป็นลบ ดังนั้นคำตอบก็กลายเป็นลบสิบนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดไปจงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายและตัวส่วนไม่ติดกลน สมบัติข้อที่หนึ่ง รากที่สามของสองคูณกับรากที่สามของสาม การเขียนติดกันแบบนี้คือการคูณ นั่นหมายความว่า teacher สามารถนำจำนวนที่อยู่ด้านในรากเดียวกันนะคะ ย้ำว่าต้องเป็นรากเดียวกัน อันนี้รากที่สามกับรากที่สาม teacher สามารถนำสองจำนวนนี้มาคูณกัน กลายเป็นรากที่สามของสองคูณสามเท่ากับรากที่สามของหก ซึ่งหกตัวนี้ไม่สามารถจัดกำลังสามได้ ดังนั้น teacher ติดรากที่สามของหกไว้แค่นี้จบ ต่อไปตัวอย่างที่สอง รากที่สามของเจ็ดสิบสอง ส่วนด้วยรากที่สามของหก เหมือนเดิมเลย สองตัวนี้คือรากเดียวกัน ดังนั้นสมบัติที่เราเรียนไปเมื่อกี้ teacher ก็เปลี่ยนเป็นรากที่สามของเจ็ดสิบสองส่วนหก ซึ่งเจ็ดสิบสองหารด้วยหกเหลือเท่ากับสิบสอง ดังนั้นคำตอบก็คือรากที่สามของสิบสอง สิบสอง teacher แยกเป็นสี่คูณสามไม่สามารถจัดกำลังสามได้ ดังนั้นก็ติดไว้เหมือนเดิมคือรากที่สามของสิบสองนั่นเอง ต่อมาตัวอย่างที่สามนะคะ หกส่วน square root สอง เขาบอกว่าต้องการตัวส่วนที่ไม่ติดกลน แต่ตอนนี้ตัวส่วนด้านล่างติด root สองไว้ square root สอง ถ้า teacher อยากกำจัดให้ root สองหายไป ให้นักเรียนคูณด้วยจำนวนนั้นทั้งเศษและส่วน teacher ก็จับ root สอง root สองคูณทั้งเศษและส่วน กลายเป็นเอาหกคูณ root สองกลายเป็นหก root สองส่วนด้านล่าง root สองคูณ root สอง สองคูณสองเป็นสองกำลังสองถอด root เหลือสองนั่นเอง ซึ่งหกกับสองสามารถตัดกันได้เหลือสามคำตอบคือสาม root สอง ตัวส่วนด้านล่างตัดไปแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไม่เขียน ดังนั้นตัวส่วนไม่ติดลบคำตอบสุดท้ายของ teacher คือสาม square root สองนั่นเอง อ่า ตัวอย่างที่สี่ สิบห้าส่วนด้วยรากที่สามของเก้า ตัวส่วนคือรากที่สามของเก้าเหมือนเดิมเลย teacher อยากกำจัดตัวส่วนด้านล่างให้หายไป รากที่สามของเก้า เก้าเกิดจากสามคูณสาม ดังนั้นจะถอดรากที่สามได้มันขาดสามไปอีกหนึ่งตัว ดังนั้น teacher คูณ รากที่สามของสามทั้งเศษและส่วน กลายเป็นด้านบนก็สิบห้าคูณกับรากที่สามของสาม ส่วนด้านล่างคูณกับ รากที่สามของสาม รวมกันกลายเป็นรากที่สามของสามคูณสามคูณสาม สามคูณกันสามครั้ง ดังนั้นถอดรากที่สามเหลือสาม กลายเป็นสิบห้ารากที่สามของสาม ซึ่งสามตัดกับสิบห้าเหลือห้า คำตอบสุดท้ายกลายเป็นห้ารากที่สามของสามนั่นเอง อ่า พอจะทำกันได้ไหมเอ่ย สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัด นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือกดเข้าไปได้ไปยังลิงก์ด้านล่างที่ชื่อแปะไว้ให้นะคะ อย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ